นี่ครัว โกแปะครัวโกแปะยันตะก้าว นี่ใต้คลิปลงฮิตแล้วดิ นี่จับมั่วได้ปะเนี่ยโคยุกเลย นี่จับโคยุกนะครับโคยุก
โอ้อยู่ได้หมูตอมเลยนะ
หมูตอมไปกับแฟนเนี่ย
มันรวมกันน้ำจิ้มอย่างไรอยู่ในรอด
นี่อันนี้ไหนว่ามาจากสองเย้า มายืนคุ้มเองเลยเป่าบุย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 อยู่ มีอะไรบ้างครับวันนี้
กูลืมคาท่าเลยอ่ะ
นี่มาข้อใต้ตรงนี้ มู่นะครับมู่
แต่อะไรกันสองอย่างอะไร
อันจอมันเป็นรูเหรอเจ๊
รวมว่านี่เอาลูกเป็นลง
นี่ ในจอเหรออ๋อเครื่องจอ นี่นะครับ นี่คนนี้จะจุนเป่า เค้กนะครับบอกก้าวของจ้าหลงเค้กวันนี้นะ โอ้ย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 ตะเจ้าวิจ้า ตะเจ้าวิจ้าตะเจ้าวิจ้าเอามือเจ๊ได้น้ำร้อนเอาน้ำมัน อ่ะกูแป๊ะนี่ทำอะไรนี่
ความเสมอไม่ต่างกัน เอา
นี่บรรยากาศโอ้โหนู่นนู่นนู่นก้าวประจำเดี๋ยวไปหาก้าวประจำก่อน ก้าวประจำก้าวกองผมนี่ก้าวนี่ นี่แต่คือตัวลาวผม อาจารย์เปลวมันลาว
เรื่องปกติ
เรื่องปกติไหม
ปกติ
กินปื้อดียาแก้เปมีใกล้ไหม หน่วยแป๊ะปอหนามไม่ตื่นปอเปเรียกว่าเปตื่นเช้า
อันนี้ไม่ไปบ้านนู้น
ไก่ผมอ่ะ
ไปเก็บ
ผมไม่เลยผมมานั่งติดตัวเองเลยมานั่ง
ไป
คำนวณอะไรยายกูเห็นมันเงียบ
ขึ้นไหมเนี่ย
เราก็แป๊ะเราเดหน้านุ่งไก่ใกล้อ่ะปิดจะมาเป็นจนประกาศเป็นเนาะ
ร้อย
ไอเดหน้าป้า
ไอ้เป็นใกล้มาเสีย
ไอเบนอยู่เตะได้แล้วเหรอใจมันละลายล้านนะ
ไม่คุยไม่ได้ เลยว่า เอามา เดี๋ยวเปล่า
สร้างแล้วผมก็สร้าง
นี่มันตั้งให้กวางไม่ได้หมดโตหมดนะ แล้วก็เลยทำต่ำไปโอ้นี่เหลือมาเท่ากันนี้เลย เป้ตั้งแต่เรื่องขาตั้งแต่เดี๋ยวเลย โอ้โหแป้เนี่ยวิ่งมันได้ไหนดู
นี่นะครับติดต่องานได้เลยนะในเขตจันทร์เก้าติดต่องานได้เลยโกแปะโกแปะ ฮะ เบอร์ดึกแล้วกูเห็นอยู่ลบดึกแล้ว ที่จะแปดปลือจะลบก่อน
จะปาพอดีแล้วก็มาเร็วร้องแล้วจะปา
นี่นะครับนี่เอา มามีงานมีอะไรหลับตั้มนะครับนี่หลับตั้มเอาตุบเข้าไปตุบเข้าไป กล้องเผื่อนก็ไม่ให้ก้าวนะครับนะเวลาทำครัวแต่เจ้านี้ไม่ได้เราต้องก้าวมาปั่นป่วน เราต้องมาป่วน ต้องใจก็มาป่วน
ตั้ง ว่าวิ่งมันได้ตั้งอะไร
นี่นะครับคืองานเวลามีงานมีการนะครับนั่นเนี่ย คนทำกับข้าวครับเป็น ผีก็ในอำเภอนี่นะครับมาช่วยกันทำ นะ นี่ครับเลยบรรยากาศ ในเขตเทศบาลตำบลยะตาเก้าจังหวัดตรังสองยาว รับทำตัวจังหวัดเลย วันนี้ก็มีเกายุก
มึงมองไปทางแรกทางแรกไม่เอาเดี๋ยว
เร่งได้ไหมเร่งพนันนะตัวเดียวบอกก็จริงอะทำเพื่อ นะ เร่งมั่งด่าเป็นใบแล้วเจ้าเปล่า ถ้าเป็นภาษากลางก็พอแหลงเรื่องเบี้ยก็เป็นใบเลยนะครับนี่ ไปเราเป็นแขก VIP นะครับได้เข้ามาชมทุกขั้นตอน
อะไรรอมาเลย บัวแล้ว
เจ๊กันไหมพุ่งกันไหมไม่พื้นนะ มาอยู่ตรงนี้จ้ะ นี่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันเป็นงานครอบครัวโน่โน่เจ๊โน่โกแปะ โน่โกจริงโกจริงโน่โน่โน่สายทุ่งยาว เก่าๆนี่คนนี้ทำปลาเอามาดูการทำปลา อ๋อจ้าดีๆนะ อันนี้ปลาทอดนี่ปลาทอดสุดไปแล้ว เล่นไม้อยู่นี่ ผมไหนหัวมาก ต้น ได้อ่ะ <laughs> มันอะไร เข้าใกล้ไม่ได้โอ้ย